วงการนักพากย์ไทยกับวงการนักพากย์ญี่ปุ่น แตกต่างกันยังไงครับ ไปดูกันเลย สถาบันอบรมการพากย์ในประเทศไทยนะครับ ยังมีน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับความต้องการนะครับผมทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยผมว่ามีไม่น่าเกิน สิบ ที่นะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการพากย์นะครับ โดยมีโรงเรียนสอนการพากย์มากกว่า ร้อย แห่งทั่วประเทศนะครับ เพื่อผลิตนักพากย์หน้าใหม่ๆนะครับป้อนเข้าสู่ตลาดอุตสาหกรรมอนิเมะในประเทศญี่ปุ่นครับ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากเลยครับ นี่คือเรื่องจริงครับ บทบาทหน้าที่และสถานะการทำงานของนักพากย์ไทย หลักๆก็คือการพากย์หนังนี่แหละครับ แต่ว่าถ้าใครโชคดีหน่อยนะครับ ก็จะมีงานพวกอ่านสปอตวิทยุ อ่านสปอตโฆษณา อ่านงาน present นะครับ ได้เล่นหนัง ได้เล่นภาพยนตร์ ได้เล่นซิทคอมนะครับ หรือมีงานโชว์ตัวออกงานอีเวนต์ครับ แต่ว่านักพากย์นะครับที่ได้รับเลือกให้ทำงานเหล่านี้ครับ จะเป็นนักพากย์ในระดับหัวแถวในระดับหัวกะทินะครับที่มีชื่อเสียงแล้วเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเทียบสัดส่วนกับนักพากย์ทั้งวงการเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองครับ บทบาทหน้าที่และสถานะการทำงานของนักพากย์ญี่ปุ่น นักพากย์ของญี่ปุ่นนะครับก็เปรียบเสมือนกับซูเปอร์สตาร์เหมือนดารานะครับในวงการบันเทิงคนหนึ่งเลยนะครับ พวกเขานอกจากจะพากย์หนังแล้วเนี่ยยังสามารถจะรับงานนะครับเดินแบบถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารนะครับผมหรือว่าเป็นนักร้องได้อีกด้วยนะครับ แล้วถ้านักพากย์คนไหนนะครับได้รับความนิยมมีชื่อเสียง มี เอฟ ซี เยอะได้พากย์อนิเมะชื่อดังนะครับเผลอๆเนี่ยมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองอีกด้วยนะครับผมมีคนดูเป็นหมื่นๆคนเลยขอบอก นี่คือเรื่องจริงครับ รายได้ของนักพากย์ไทย ขึ้นอยู่กับประสบการณ์การทำงานของนักพากย์แต่ละคนนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่านักพากย์คนนั้นได้พากย์ตัวละครหลัก หรือว่าตัวละครล้อม หรือว่าตัวประกอบหรือเปล่าครับ ยกตัวอย่างนะครับนักพากย์ไทยนะครับได้พากย์การ์ตูนอนิเมะหนึ่งชุด มีทั้งหมด สิบสาม ตอนด้วยกันนะครับ ตอนละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ นักพากย์ไทยจะได้ค่าจ้างประมาณ ประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อชุดครับ รายได้ของนักพากย์ญี่ปุ่น ให้ รายได้ของนักพากย์ญี่ปุ่นนะครับจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่านักพากย์คนนั้นได้พากย์ตัวหลัก หรือว่าได้พากย์ตัวประกอบนะครับ รายได้ของนักพากย์ญี่ปุ่นนะครับจะแบ่งตาม rank นะครับของนักพากย์ตั้งแต่ A ถึง F นะครับผมนักพากย์แต่ละคนนั้นจะอยู่ใน rank ไหนนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับความสามารถนะครับแล้วก็การได้รับความนิยมในท้องตลาดแล้วก็จาก เอฟ ซี ครับผมยกตัวอย่างนะครับผมนักพากย์ญี่ปุ่นนะครับพากย์การ์ตูนอนิเมะนะครับสิบสาม ตอน ตอนละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเหมือนกันนะครับ นักพากย์ญี่ปุ่นได้รับค่าตอบแทนทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพัน เยน นี่คือเรื่องจริงครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะครับที่เหมือนกันนะครับของวงการพากย์ไทยและก็วงการพากย์ญี่ปุ่นนะครับผมก็คืออาชีพนักพากย์เนี่ยเป็นอาชีพในฝันอีกหนึ่งอาชีพนะครับของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้นะครับและของใครอีกหลายๆคนครับและสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับเห็นคุณค่านะครับของงานพากย์ไทยนะครับหนังพากย์ไทยนักพากย์ไทยนะครับผมขอบคุณครับ